คนกระนวนไร้พุง EP ที่ 2 ใครๆก็ไร้พุงได้ มนุษย์เราเนี่ยนะครับ มีวิวัฒนาการมาจาก ลิงนะครับแล้วก็มีพัฒนาการมาเรื่อยๆเรื่อยๆเราจนเราสามารถยืนตรงตั้งฉากกับแกนโลกได้เนี่ยนะครับใช้เวลาเป็นล้านปี แต่เราใช้เวลาเพียงไม่กี่สิบปีครับเปลี่ยนจากหุ่นอย่างที่ว่ามาเป็น คนที่อ้วนลงพุงมันยังมีสิ่งต่างๆมากมายครับที่ทำให้เราเนี่ย มีน้ำหนักมากขึ้นและก็ลงพุงซึ่งสิ่งที่อยู่ในภาพเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่หลายๆท่านชอบนะครับซึ่งผมก็ชอบเหมือนกันแต่ตอนนี้เราก็ค่อยๆเลิกแล้วนะครับและนอกจากนี้ไม่ใช่เพียงเท่านี้นะครับอันนี้มันเป็นเพียงขนมขบเคี้ยวเป็นขนมที่แปรรูปแล้วก็ ส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งครับที่กำลังเป็นปัญหาของพวกเราและพวกเราก็กำลังติดอยู่กับมันก็คือสิ่งนี้ครับ อาหารบุฟเฟ่ใช่ไหมครับผมเชื่อว่าตอนนี้หลายท่านเนี่ยบริโภคอาหารบุฟเฟ่เนี่ยบ่อยเพราะดูแล้วมันคุ้มค่าเนาะจ่ายครั้งหนึ่ง200 299กินไม่อั้นกินกันจนเบื่อนะครับและสิ่งที่ตามมาก็คือว่ามันเกินความจำเป็นนะครับ โครงการ คนกระนวนไร้พุงจะสามารถทำให้ทุกท่านสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและกลับมามีสุขภาพดีมีหุ่นดีได้อีกครั้งครับเราพิสูจน์มาแล้ว3ปีโครงการคนกระนวนไร้พุงด้วยเครื่องมือ3ส3อ1นเนี่ยนะครับสามารถทำให้คนที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานสามารถลดน้ำหนักได้10กิโล20กิโล30กิโลและอย่างแม่เสงี่ยมลดได้40กิโลก็สามารถที่จะทำมาแล้วนะครับ คนปกตินะครับที่เริ่มมีเส้นรอบเอวเกินน้ำหนักเกิน เราเข้า สู่โครงการคนกระนวนไร้พุงด้วยเครื่องมือ3ส3อ1นก็สามารถลดน้ำหนักได้นะครับ ผมก็เข้าร่วมโครงการเขาเหมือนกันนะครับสามารถที่จะลดน้ำหนักไปได้ประมาณ10กิโลทุกวันนี้ก็มีความสุขสามารถที่จะกินอาหารได้อย่างมีความสุขด้วยถ้าเรากินเป็นและเลือกกินได้อย่างถูกต้องก็สามารถที่จะทำให้เราลดน้ำหนักได้มีสุขภาพดีและไม่มีพุงครับ เราจะเจอกันใน EP ที่ 3 ต่อไปนะครับสวัสดีครับ